สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อมาประคองใจน้องคนหนึ่งนะคะ เขียนระบายความเหงามาค่ะ แล้วก็บอกว่าโสดมากๆ แล้วก็รู้สึกอ้างว้างนะคะ เอาละค่ะ ในเมื่อน้องตัดสินใจที่จะเลือกชีวิตโสดนะคะ ต้องฝึกเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองค่ะ ครูอ้อเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ แนะนำว่าถ้ารู้สึกเหงานะคะ ให้หาอะไรทำนะคะ อาจจะลองกลับไปดูเมนูดูแลตัวเองนะคะ อย่างเช่น ฝึกอะไรบ้าง อย่างเช่น ฝึก ทำอาหารบ้างก็ได้ จัดเวลาในการทำอาหารนะคะ ทำไม่เป็นก็ลองฝึกทำดูค่ะ การทำอาหารช่วยให้เรารู้สึกดีนะคะ มีอะไรทำนะคะ ฝึกทำงานฝีมือบ้างนะคะ ไปดูในแบบพวก Pinterest หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อาจจะ มีเวลาในการเดินเล่นกลางแจ้งบ้างนะคะ อ่านหนังสือบ้าง เขียนอะไรบ้างก็ได้ ระบายความในใจบันทึกความคิดของเรา เราก็จะเห็นนะคะว่าความคิดเรามันมีอะไรบ้างนะคะ เราจะได้มาดูว่าอะไรที่ควรคิดและอะไรที่ไม่ควรคิดนะคะ ไปวัดบ้างก็ได้ค่ะ ทำความสงบจิตสงบใจ นั่งสมาธิ เราอาจจะไปฟังเพลงนะคะ มีเพลงโปรดที่ชอบ ฟังเพลงแล้วอาจจะฝึกร้องเพลงด้วยก็ได้ ไปออกกำลังกายค่ะนะคะ ฝึกโยคะ ฝึกไทชิ ครูอ้อว่าที่ดีที่สุดคือการฝึกบริหารลมหายใจนะคะ ฝึกบริหารลมหายใจเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักอย่างน้อยวันหนึ่งสัก10นาทีค่ะ อยู่กับลมหายใจจริงๆ ฝึกอย่างนี้นะคะ คือการหายใจเข้าให้ลึก นะคะ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ทีนี้ถ้ามาถึงเนี่ยเรายังหายใจแบบนี้ไม่ได้ ให้เราเรียนรู้ก่อนว่า ตรวจดูก่อนว่าตอนนี้เราหายใจสบายไหม นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราหายใจสบายแล้ว เราก็ค่อยฝึกหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พอเรารู้สึกว่าการที่เราหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วเราทำได้ดีแล้ว ต่อไปเราก็จะฝึกหายใจเข้าลึกๆ แล้วมีจังหวะที่เรานิ่งไว้สักนิดนึง แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ และช้าๆ ฝึกไปหลายๆรอบค่ะนะคะ เริ่มสัก 5 นาที 10 นาที แล้วหลังจากนั้นอยากจะฝึกให้มากขึ้น ก็จะดีมากเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะ มันเป็นการที่ทำให้เราได้เรียนรู้อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ โสดได้ค่ะ โสดและใช้เวลาอย่างมีคุณค่าให้ทุกขณะมันมีความสุขค่ะ เพราะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่ระบายและให้ครูอ้อประคองใจค่ะ สวัสดีค่ะ